สวัสดีครับมาพบกับ Fresh Novelist นะครับมือใหม่หัดเขียนนิยายในคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึง เรื่องนะครับ การเขียนนะนิยายโดยเทคนิค Snowflake นะครับ เทคนิค Snowflake เนี่ยเป็น เทคนิคที่ ง่ายๆนะครับ คือคอนเซปต์มันง่ายมากนะครับแต่เวลาทำจริงเนี่ย มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะฮะ แต่คือพอเราพอเราพอเราเป็นแบบอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ ก็ ก็จะ ก็จะใช้งานได้ดีนะครับคือจริงๆแล้วผมก็ไม่ไม่ไม่ได้ใช้ตรงนี้หรอกครับแต่ทีนี้พอดีว่า ไปเขียนบทความไม่ใช่บทความไปเขียนเรื่องสั้นนะครับแต่นี้ก็คือ อพอ ไม่ได้พล็อตเนี่ย มันค่อนข้างจะ มีปัญหาก็คือ ส่งช่องเขาแล้วมันไม่ผ่านนะฮะ ด้วยอะไรต่างๆคือคิดว่าเฮ้ยมันแค่นิดเดียวเนี่ย มันเสียเวลาในการพล็อตอะไรต่างๆนะครับมันก็ เขียนไปปรากฏว่าไม่ผ่านนะครับเสียเวลามากกว่าเดิมอีกนะครับใช้เวลาหลายวันทีนี้ผมก็เลยลองพล็อตดูอะไรต่างๆว่าเออใช้ได้ได้ดีนะฮะแล้วดูแล้วมันเหมือนกับมันคล้ายคลึงนะครับคล้ายคลึงกับ คอนเซปต์ของ Snowflake นะครับวันนี้ผมเลยมาพูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะฮะ Snowflake นะครับเป็นอย่างลักษณะนี้อ่าผมลืมทำไปตรงนี้นะ คือมันมีเป็นเส้นๆนะครับเป็นเส้นหนึ่งเส้นอย่างนี้นะฮะก็คือเริ่มต้นจาก แบบ เป็นประโยคประโยคเดียวอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ค่อยๆขยายนะครับเนื้อหาจากประโยคนั้นน่ะ ออกเป็นประโยคย่อยๆนะครับอาจจะเป็นสองสามประโยคนะครับอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วแต่เรานะครับแต่คือปกติก็คือเขาก็จะ พูดถึงเป็นสามสามท่อนนะครับอันนี้ก็คืออ่าแล้วแต่สูตรนะฮะคือเราเราต้องไปผสมผสานเทคนิคตัวเองทีนี้พอพอลักษณะนี้ผมลืมทำไอ้ตัวเสร็จพอพอเป็นเส้นตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่าแล้วก็มีเส้นเป็นก้านนะครับมีเส้นเป็นก้านเสร็จมันก็จะมีกิ่งนะฮะกิ่งเล็กๆออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วมันก็ไม่ใช่อันเดียวนะมันก็จะเป็นอ่าประกอบไปเรื่อยนะครับเป็นอย่างนี้นะครับคือเราก็ทำทำคือเราทำเป็นเส้นๆใหญ่ๆนี้ก็คืออาจจะทำหลายๆเส้นแล้วมาประกอบกันนะครับก็นี่ลักษณะของ Snowflake นะครับก็คือทำเป็นส่วนย่อยๆนะครับ อ่าคือตอนแรกก็ทำเป็นแบบหยาบๆนะครับเป็นเส้นแล้วก็มีกิ่งก้านออกมาคือ เอ่อลักษณะเหมือนการงอกของของของต้นไม้นะครับมันงอกออกมาก่อนแล้วก็ เอ่องอก ใบอะไรมาก่อนนะครับแล้วก็แตกกิ่งกิ่งก้านสาขาค่อยๆออกมานะครับค่อยๆดีเทลไปนะครับอันนี้เป็นลักษณะของ Snowflake Technique นะฮะ อ่ะดูโครงสร้างนะครับมันจะเป็นลักษณะนี้นะฮะเริ่มต้นจาก main idea คือเราเริ่มต้นจากประโยคประโยคเดียวนะครับ นะเป็น main idea ของเรื่องว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรยังไงนะครับอย่างที่อ่าโอ้ยได้พล็อตได้พล็อตคือมันเหมือนกับ อะไรนะไปเจอ อ่าอะไรนะข่าวออกมานะครับ แบบ call center แบบจะมาหลอกนะครับ แต่ผู้หญิงดันแบบเป็นคนขี้เซานั่นนู่นนี่ก็เลยจีบ อันนี้คือเป็นไอเดียนะ อันนี้ลักษณะคือคือเขาเรียกว่าไอเดีย ถ้าเกิดเป็นพล็อตเนี่ยหมายความว่ามันมันก็ต้องมีเป้ามงเป้าหมายอะไรต่างๆนะครับ แต่คือโดยแนวคิดของคนที่เขียนแนวรักๆเนี่ย ก็คือเหมือนกับเป้าหมายเขาก็มีอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของของอ่าอะไรนะ ของแบบความรักมันต้องมาแบบรักกันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือเขามีเป้าหมายแต่จริงๆแล้วเออมันมันน่าจะมีธีมนะครับ น่าจะมีธีมอะไรที่ที่ลึกซึ้งกว่านั้นนะครับ ที่ทำให้ตัวละครมีเป้าหมายของเขานะฮะอันนี้ก็คือเป็นไอเดียเริ่มต้นนะครับ ที่มันมีนะลักษณะนี้เช่นเออบอกว่าเออ call center กับยายขี้เซาอย่างเงี้ยนะฮะเสร็จแล้วเราทำยังไงนะครับอ่ะเราแยกกิ่งก้านออกมาได้นะครับ ก็จะเป็น three point นะครับสามจุดจุดเริ่มต้นนะครับ เปิดเรื่องตรงกลางเรื่องแล้วก็ตรงท้ายเรื่องนะฮะอะไรต่างๆ ทีนี้ก็คือทีนี้หลังจากนั้นเราก็ใส่รายละเอียดเข้าไปคือหลังจากนั้นก็คือแบบเฮ้ยเปิดเรื่องยังไง ตรงกลางเรื่องเป็นยังไง ตอนจบเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือเราเรามีภาพแยกออกมาจาก main idea นะครับ ก็คือนะคือสิ่งเป็นอย่างเงี้ยเราก็เป็นแบบเป็นภาพคร่าวๆออกมานะครับนะครับ หลังจากนั้นเป็นยังไงคือจากไอ้ตรงส่วน Open เนี่ยเราก็แยกเป็น chapter นะครับ ว่าไอ้มันมีมีประเด็นอะไรบ้างที่เราจะนำเสนอนะครับแยกมาสมมติสมมติสมมตินะฮะสมมติว่าสิบนะครับ แยกออกมาสิบนะครับ ระหว่าง Open กับ Middle เนี่ยนะครับ มาเจอกันเนี่ย คือรอยต่อระหว่างไอ้ไอ้จุดสองจุดนะครับ จาก Open กับ Middle เนี่ยนะมันมีมันมีอะไรบ้างนะครับ ที่จะลากไปถึงตรงนั้นนะครับ ก็ list มาสิบอันนะครับ เป็นสิบ chapter แล้วก็จาก middle ไปถึง end นะครับ ก็มาสิบ chapter ก็คือประโยคเดียวเหมือนกันแหละนะครับ ก็คือเหมือนเป็นประโยคเดียวนะครับ ที่เราลง detail ไว้ว่าเออเราจะนำเสนออะไรนะครับกว่ามันจะไปถึงตรงนั้นนะนะก็จริงบางทีเราเราเขียนเป็น paragraph ออกมาก็ได้นะฮะแล้วก็ค่อยๆอ่า enter ไปนะครับ แยก paragraph ออกมาเป็นประโยคประโยคว่า เอ้ยมันมันแต่ละประโยคนะมันควรจะมีอะไรบ้างนะฮะอะไรประมาณนี้นะครับ คือคือเราเขียนเป็นอย่างนี้ก็ได้แบบเรื่องเล่าเล่าเป็นเรื่องราวนะครับ แล้วก็เป็น paragraph แล้วเราก็เอา paragraph เนี่ยมาแยกเป็นประโยคประโยค แล้วแต่ละประโยคเนี่ย เราก็เอามาเป็น chapter นะครับที่ที่เราจะนำเสนอ ทีนี้ก็คือแต่ละ chapter เราก็มีประโยคเดียวใช่ไหมล่ะ เราก็ลง detail ครับ เราจะลง detail ไปสิบประโยคก็ได้นะครับ ลง detail ตรงนั้นไปสิบประโยคนะครับ แล้วก็ลง detail ไปเรื่อยนะครับแต่ยี่สิบสามสิบสี่ก็ว่าไปนะแต่จริงๆแล้วคือคุณสามารถที่จะลงรายละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบได้เลยนะ เหมือนกับว่าเป็นเป็นประโยคไล่เรียงไปไล่เรียงเหตุการณ์นะครับ ว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นความอ่าสอดคล้องกันโดยบังเอิญนะครับ กับวิธีการเขียนเรื่องสั้นที่ผมคิดค้นขึ้นมานะก็เพื่อที่ว่ามันจะทำให้เขาเรียกว่าอะไรมัน stable นะครับ มันมีความเสถียรนะใน quality ของของงานที่ออกมาเนี่ย นะฮะซึ่งผมดูแล้วเฮ้ยคือคือตอนแรกเราขี้เกียจทำไงด้วยความคิดว่ามันช้านะครับ ไปไปมาเนี่ย คือพอทำแล้วมันเร็วนะ คือเราทำไปเขียนโครงสร้างเข้าไปนะครับ และอีกวันหนึ่งอ่ะเราก็เขียนตามโครงสร้างนั้น เฮ้ยมันวันเดียวก็ได้นะครับ วันเดียวก็จบเลยนะเรื่องสั้นนะได้เลยนะครับนะคือแตกต่างจากที่เราเขียนสดอ่ะ บางทีแบบสี่วันยังไม่จบเลยอ่ะบางทีสี่วันไม่จบแล้วแบบต่อเป็นอาทิตย์เลยแบบติดงงติดงานนั่นนู่นนี่แล้วคือมานั่งทำแบบโอ๊ยกว่าจะจบมันไม่จบนะฮะนี่ก็คืออานุภาพนะครับของการวางพล็อตไว้ก่อนนะครับ แม้ว่าจะเป็นเรื่องสั้นก็ตาม ซึ่งผมมองว่าไอ้ไอ้ลักษณะของการวางพล็อตที่เป็นเรื่องสั้นของผมเนี่ย มันน่าจะเป็นสิ่งที่เป็น details นะครับของ chapter ไอ้พวกนี้ได้นะครับ ก็มานำเสนอกันให้ดูนะอันนี้เป็นเป็นพล็อตนะครับ ที่ที่ผมคิดขึ้นมานะฮะไอเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องผีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีดำสีดำก็จะเป็นแบบ main plot นะครับ เป็นเรื่องราวต่างๆนะครับเอ๊ะทำไมสีดำมันมันจะมีแบบย่อหน้าด้วย อันคือมันเป็นเอ่อเป็นตัวละครอีกตัวนึงครับ เป็นเป็นอันนี้คือย่อหน้าไว้ให้ชัดเจนว่า อันนี้คือเป็นตัวเปรตเดินเรื่องนะครับ อันนั้นก็คือไอ้ไอ้ที่มันไม่ย่อหน้าคือเป็นลักษณะของคนเป็นตัวเดินเรื่องนะนะก็แยกแยะชัดเจนมันมันมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรให้ให้ยุ่งยากนะครับ ทีนี้มันจะมีตรงสีเขียวนะครับ คือตอนแรกเราผมเขียนสีดำให้เสร็จก่อนนะครับ คือไม่จำเป็นเลยนะครับว่าต้องแบบเป็นคำถูกต้องอะไรต่างๆ คือแบบนี่ผมพิมพ์ผิดเห็นไหมผมก็พิมพ์พิมพ์ผิดอะไรบ้าง แต่คือว่าตรงนี้เราทำเป็นเป็นโครงเรื่องนะครับ เป็นเป็นพล็อตของเรานะ ที่มันมีลำดับลำดับขั้นตอนว่า จากขั้นนี้ไปขั้นนี้จากขั้นนี้ไปขั้นนี้นะครับ คือถี่ๆเลยแหละนะครับ ก็คืออ่ามันมีลำดับเหตุการณ์พูดง่ายๆลำดับเหตุการณ์นะครับลำดับภาพพูดง่ายๆว่าเออมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะแล้วก็ไอ้เรื่องการนำเสนอก็จะเป็นเรื่องของการเขียนนะฮะซึ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งทีนี้ก็คือมาดูเรื่องของการพลอตก่อนว่ามันเป็นลักษณะนี้นะฮะคือพอเราทำสีสีดำเสร็จนะครับหมายถึงว่าคือพล็อตเรื่องราวเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ต้องไปเติม element นะครับแต่ว่าดูแล้วเราก็มาตรวจสอบอีกรอบหนึงนะครับว่าเฮ้ยมันโอเคไหมเราจะเติมอะไรได้บ้างนะครับด้วยลักษณะของอทำให้มันมันน่าสนใจขึ้น คืออย่างนี้นะครับ ในลักษณะของพวกสยองขวัญนะฮะพวกผีนะครับผมผมจะเห็นว่าเฮ้ยมันมันมี element ของเขาอยู่นะครับ มันมี element ที่จะทำให้เขาเรียกว่าอะไรจะบอกว่าเป็นฉากก็ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วเออผมผมผมจะเรียกว่า element นะ element เป็นยังไงเหมือนกับว่าเวลาเราเราเราดูวิดีโอนะครับ มันมีอ่า ชื่อรายการโผล่มาแวบหนึ่งแล้วก็หายไป อ่ามีโลโก้ขึ้นมาแล้วก็หายไปคือเหมือนกับว่าเขากำลังพูดพูดอยู่นะครับ แล้วก็แบบมีมีชื่อคนแนะนำรายการวืดออกมาแล้วก็หายไปเหมือนคล้ายๆอ่านเหมือนข่าวอย่างเงี้ยนะครับ หัวข้อข่าวคืออะไรมันวืดออกมานะครับ เป็น footage ขึ้นมาแบบไอ้ตรงข้างล่างนะครับ แล้วก็ไอ้คนนี้ชื่อนี้ชื่อนี้คือชื่อนี้แล้วก็หายไปหรือว่าจะเป็นชื่อชื่อหัวข้อข่าวอะไรต่างๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ที่มันขึ้นมาไอเนี้ยคือส่วนประกอบนะฮะที่มันเข้ามาในในวิดีโอนั้นเนี่ยเขาเรียกว่า element นะครับ เรียกว่า element อันนี้ก็เหมือนกัน ผมก็เรียกว่า element นะหมายถึงว่า คือในในการเขียนเรื่องพวกนี้มันจะต้องมีองค์ประกอบของความหลอนอยู่นะฮะซึ่งหลังจากที่ผมลองผิดลองถูกอะไรมานะเยอะแล้วนะครับเอ้ยบางอย่างก็ถูกบางอย่างก็ผิดนะฮะคือไม่ใช่อะไรหรอกบางทีไอ้คอนเซปต์ของช่องเขาอะนะฮะที่ผมส่งไปเนี่ย คือเขาก็จะมีอะไรของเขาอยู่นะฮะเออบางอย่างก็เออมันเกินคอนเซปต์ของเขาไป บางอย่างก็รุนแรงอะไรต่างๆนะครับนะเพราะว่าบางอย่างก็ไม่ได้นะครับ ผิดกฎ คือจะโดน YouTube ให้ใบเหลืองนะ มันก็จะไม่ไม่ได้ตังค์นะครับ มันก็จะไม่ผ่านบางเรื่องนะครับ ก็จะมีข้อกำหนดอย่างนี้ หรือว่าบางทีพอไปเขียนเป็นฉากต่อสู้เนี่ย ผมแบบแนวแฟนตาซีกำลังภายในไง มันก็เลยจะโหดโหดเกินไปนะครับเขาเขาเออมันรุนแรงเกินไปนะ คือแบบเหมือนคอนเซปต์ของช่องมันแบบมันมันไม่ได้นะครับ เพราะว่าเด็กดูด้วยอะไรด้วยคือมันรุนแรงนะครับก็คือยังจับจับจับจุดหนังผีไม่ถูกเพราะว่ามันยังไม่ค่อยได้ทำนะครับทีนี้ก็แต่คือผมรู้แหละ ผมสังเกตดูแล้วมันก็จะมี element ของเขาอยู่นะฮะก็ element ของของหนังผีจะเป็นยังไงในเรื่องของพวกนี้นะครับ เรื่องสั้นเรื่องอะไรต่างๆก็จะเป็นแบบพวกมีเงาดำมีเสียงอะไรต่างๆ ที่มันน่ากลัวความความเนี้ยเนอะไหมฮะคือองค์ประกอบนะครับ คือมันไม่จำเป็นต้องเป็นตัวผีโดยตรงแต่ว่ามันมีองค์ประกอบอะไรบางอย่างที่มันแบบเฮ้ยมันมันหลอนอะนะครับ อันนี้ก็คือ element นะที่ผมจะใส่เพิ่มเข้าไปดูซิว่าเฮ้ยตรงจุดไหนเนี่ยเราจะใส่ element ตรงเนี้ยเข้าไปได้บ้างนะครับนะฮะตรงตรงตรงส่วนเนี้ยปุ๊บปุ๊บนะเราก็ใส่ไปไอ้ส่วนสีเขียวนะครับ เป็นอ่าส่วนของ element ที่ผมใส่เพิ่มเข้าไปจากจาก main plot ทั้งหมดนะฮะอันนี้ก็คือค่อยๆค่อยๆเติมนะฮะค่อยๆเติมนะฮะเหมือน Snowflake นะครับ มันค่อยๆเติมเข้าไปนะฮะคืออย่างที่บอกว่าวิธีการเนี่ยมันมันมันมีแค่คอนเซปต์ให้เฉยๆนะครับ คุณอาจจะไม่ได้ไม่ได้แบบว่าทำเป็นจุดสามจุดเหมือนแบบจุดเริ่มต้น ต้นกลางท้าย อย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าในในโครงสร้างของการพลอตเนี่ย มันจะมีแบบ แบบประเภทเจ็ดจุดเก้าจุด นะสิบกว่าจุดอะไรเงี้ยสิบสองจุดอะไรประมาณนั้นนะฮะ นะแบบพวกแบบอะไรนะ อะไรอ่ะอ่าเอ่อ Hero Adventure of Hero อะไรประมาณนี้นะครับ ที่มันจะมีโครงสร้างที่มันหลากหลายเงี้ย ไอ้ตรงนี้มันก็อยู่ที่เราเนี่ยว่าเราจะเขียนแนวไหน เราจะแตกมาเป็นสามจุดก่อน แล้วก็ค่อยๆกระจายออกมา หรือว่าเราจะแตกเป็นเจ็ดจุดแล้วค่อยกระจายออกมา แตกเป็นเก้าจุดแล้วค่อยกระจายออกมา แตกเป็นสิบสองจุดแล้วค่อยกระจายออกมา อันนี้มันมันแล้วแต่เรานะครับแต่นั้นคอนเซปต์ของ Snowflake เนี่ยมันเป็นลักษณะนี้ จริงๆ คือเขามีแค่คอนเซปต์อยู่แค่นี้นะฮะ เนื้อหาจริงๆแล้วควรจะ เขียนบทความสั้นๆ มันก็จบแล้ว แต่คือหนังสือของเขาเนี่ยเขา คือเหมือนคอนเซปต์มันมีน้อยอ่ะเขาก็เลยเขียนเป็น นำเสนอเป็นเป็นเป็นเรื่องแต่งมาเป็นเป็นเป็นนิยายขึ้นมานะครับ เรื่องนั้นเรื่องนู้นนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคอนเซปต์มันมีอยู่แค่นี้เองนะครับคอนเซปต์มีอยู่แค่นี้ทีนี้เราเราเราลองทำเองเนี่ยคือมันอยู่ที่ว่าเราจะ apply นะครับ เป็นแบบไหนนะครับ เป็นแบบไหน แต่คือโดยคอนเซปต์ก็คือว่า ก็เขียนโครงเข้าไปก่อนนะครับ แล้วค่อยๆค่อยๆเติมไป ค่อยๆเติมไอ้ส่วนนี้ ทีนี้ก็คือว่าถามว่าเวลาเราเขียนจริงเนี่ยเวลานำเสนอจริงเนี่ย มันจะเป็นไปตามพล็อตตรงนี้ไหม คือมันเป็นอย่างนี้นะครับ คือเวลาเราเขียน ตอนแรกเราคิดนะฮะ เราคิดก่อนอย่างแรกนะฮะ นะคือถ้าเกิดเขียนสดอ่ะ คือมันมีความคิดในหัว แล้วเราก็เขียนออกมาเลย ใช่ไหมฮะ เรามีความคิดในหัวปุ๊บได้พล็อตขึ้นมาคิด คือเราพล็อตในหัวเนี่ยนะครับ แล้วเราก็เขียนออกมา ซึ่งบางทีมันอาจจะตรงไม่ตรงเรื่องอะไรต่างๆ แล้วมันมันยังไม่มี มันไม่ได้มีการกลั่นกรอง คือมันมันผ่านแค่รอบเดียวแล้วมันเขียนมาเลย แต่ทีเนี้ยคือเราเราเราเริ่มต้นเนี่ย เราเขียน เป็นเป็นพล็อตที่มันเป็นลำลำดับลำดับขั้นตอนออกมาเนี่ยกับรายละเอียดลักษณะเนี่ยเป็นภาพออกมาแล้วเนี่ย คือเราได้คิดแล้วหนึ่งรอบนะครับ คิดแล้วหนึ่งรอบว่า เอ๊ะ มันอะไรยังไงนะครับ แล้วทีนี้พอมันเห็นภาพรวมทั้งหมดเนี่ย เราสามารถที่จะ ไปเช็คองค์ประกอบนะครับ หมายถึงว่า หลักการเทคนิคอะไรต่างๆที่ที่เราเรียนรู้มาทั้งหมดเนี่ย ว่ามัน ว่ามันแบบ ตรงจุดไหน ที่เราใช้เทคนิคไหนอะไรต่างๆนะครับ มันมี foreshadow อะไรไหมนะครับ บอกเรื่องราวก่อนหน้านั้นสักนิดนึงนะครับ ที่จะที่จะไปต่อนะมันมันต้องมีลักษณะนี้นะครับ อยู่ในในตอนนั้นๆด้วยนะฮะลักษณะนี้ foreshadow มันไม่ได้หมายความว่า foreshadow มันต้องแบบ ข้ามมาหลาย ๆ ตอนนะครับ ในในในตอนของมันเองเนี่ย นะใน chapter นั้นเนี่ย มันก็ต้องมี foreshadow ของเขา นะครับ เพื่อให้มันแบบ สอดรับกันนะครับ สอดคล้องกัน ลักษณะนี้นะครับ เท่าที่เจอมาตามประสบการณ์ นะ ทีนี้ก็ อันนี้ก็คือก็เป็นอย่างหนึ่งนะครับเหมือนเราเขียนมาปุ๊บไอ้ตรงสีดำเนี่ยเราคิดมาแล้วรอบนึงแล้วสามารถที่จะแก้ไขออกมาได้อีกรอบหนึ่งนะครับก็คือคิดไปสองรอบแล้วไอ้ตรงที่มันสีดำเนี่ยนะฮะเพราะว่ามันต้องคิดในเรื่องของ foreshadow อะไรต่างๆที่มันต้องสอดคล้องกันด้วยนะ นั่นทีนี้ก็คือ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็คิดในเรื่องของ elements นะครับคือเหมือนองค์ประกอบอะไรบางอย่างที่มัน มันยังไม่สมบูรณ์เนี่ย ก็คิดเข้าไปอีกรอบนึงนะฮะ ก็มันก็มันก็จะกลั่นกรองอะไรก็ไม่ชัด นะครับมันก็จะเป็นสองรอบแล้วหรือหรือว่าสามรอบนะครับแล้วเวลาเราเขียนเนี่ย เราก็เอาเนื้อความมาทีนี้มันมันคิดมันมีการคิดอีกรอบหนึ่งนะครับว่าเฮ้ยไอ้โครงเนี้ยแบบแบบ มันอาจจะอาจจะอาจจะปรับเนื้อหาหน่อยนึงเพราะว่าการนำเสนอตรงนี้มันรู้สึกว่าเฮ้ยอารมณ์มันแบบมันกำลังจะขึ้นแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราเราทำแบบเนี้ย มันเหมือนมันมันช้าไปมันยืดไปนะครับมันมันควรจะพีคได้แล้วตรงนี้นะครับเราก็ปรับรวบเข้ามานะฮะเหตุการณ์ให้มันรวบเข้ามาอะไรต่างๆแล้วก็ปรับเราก็ปรับตรงนั้นเลยนะครับในในในเรื่องที่ที่ผมเขียนเนี่ย นั้นมันก็จะมันก็จะได้คิดอยู่ประมาณ สามสี่ รอบนะครับออกมาคือดูเหมือนมันจะช้านะครับแต่ว่ามันเร็ว ในการที่เราเขียนสดอ่ะคือแบบ คือมันมันจะเราเราจะรู้สึกถึงว่า ไม่ใช่เราก็ได้นะผมเองอะผมรู้สึกว่าเฮ้ย เรารู้อะไรมากมายนะครับแต่เวลาเขียนจริงๆเนี่ย ทำไมกูไม่ได้เอามาใช้วะคือ คือมันมาเห็นแบบ คือมันมารู้ตอนแบบเขียนเสร็จไปแล้วแล้วบอกเอ้ยทำไมกูไม่อย่างนั้นวะทำไมไม่อย่างนี้วะเออทำไมแบบเป็นอย่างนั้นอย่างนี้วะเพราะว่าเรา เราผ่านการคิดแค่มันเหมือนคือถ้าเกิดคิดในหัวสมองนะครับ ผมมองว่ามันอาจจะคิดแค่ครึ่งรอบ นะครับมันไม่ถึงรอบนะแล้วทีเนี้ยคือถามว่าทำไมไม่ไม่ถึงรอบ เพราะว่าในการคิดที่ในหัวสมองที่คุณคิดพล็อตอะไรต่างๆเนี่ย มันไม่ได้ลงรายละเอียดเป็นลำดับ เป็นลำดับลำดับนี้มาเป็นลำดับขั้นมานะฮะซึ่งหลายๆคนเขียนนิยายนำเสนอออกมาเนี่ย คือลำดับภาพเนี่ย มันไม่ตรงกันหมายความว่าเอ้าเฮ้ย ทำไมมึงเป็นอย่างนี้ได้ไงวะไอ้บรรทัดก่อนพารากราฟก่อนมันบอกว่าอย่างนี้ทำไมบรรทัดนี้กลายเป็นแบบนี้วะ เนกอะไหมฮะลำดับภาพมันไม่ตรงกันนะเพราะว่าเฮ้ยมันอยู่ในหัวไง คือมันอยู่ในหัวแต่เวลาเราเขียนออกมาแล้วเนี่ย มัน คือมันคือสมองมันรกๆอยู่อะ ครับสมองมันรกๆอยู่คือคือมันไม่มันไม่ ordering นะมันไม่จัดเรียงมาให้แบบ มันชัดเจนนะครับมันก็เลย มันก็เลยมีปัญหาในการนำเสนอตรงนั้นนะแต่คือพอเรามาเขียนตรงเนี้ยไอ้ลำดับภาพเนี่ย ไม่มีปัญหาแล้วนะครับลำดับภาพจะไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าเราเขียนตามลำดับออกมาแล้วนะครับคือภาพค่อนข้างชัดเจน ที่เหลือก็เป็นเรื่องของการนำเสนอว่าจะนำเสนอยังไงให้มันโอเคนะครับก็คือแบ่งส่วนแบ่ง part ในการคิดนะเพราะมันแบบมันจะคิดได้คมขึ้นนะครับเหมือนอ่าค่อยๆคำนวณนะเราคำนวณแบบย่อยๆก่อนนะครับแล้วก็เอ่ สมการใหญ่เป็นอย่างนี้นะครับเอาคำนวณสมการย่อยๆก่อนนะครับได้คำตอบแล้วเราค่อยเอาไปแทนค่าในสมการใหญ่อะไรเงี้ยเพื่อหาคำตอบออกไปนะฮะไม่ใช่แบบโอ้โหมาแบบ อะไรทีเดียวแบบยุ่งยากวุ่นวายนะครับลักษณะนั้นนะฮะมันมันมันก็จะมีข้อผิดพลาดเยอะนะครับมีข้อผิดพลาดเยอะ ซึ่งหลังจากที่ลองทำดูแล้วเฮ้ย พอทำงานเป็นระบบอย่างเงี้ย ทำงานง่ายนะ นะครับวันเดียวมันก็เสร็จแล้วอะ ก็คือเหมือนกับว่าเฮ้ยเรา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 ทำโครงไว้นะครับพล็อตไว้แบบเนี้ย วันหนึ่งนะฮะก็คือเหมือนกับว่าเราก็ทำต่อจากนั้นแหละเหมือนเราเราเขียนเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ทำปุ๊บ ตรงเนี้ยขึ้นมาอีกวันหนึ่งเราก็สามารถเขียนได้เลยนะครับก็จบ จบในวันนั้นเลยนะไม่ไม่ไม่มีการเยินเยอะนะครับไม่เหมือนการคิดสดนี่แบบ คือมันคิดได้ครึ่งครึ่งรอบนะครับ มันไม่ไม่ครบจบกระบวนความเนี่ย นะภาพมันเลยไม่ชัดเจนเนี่ยนะฮะคือสมองเรามี เอ่อเขาเรียกว่าอะไร มีพลังงานอย่างจำกัดนะครับมือมีสเปซอย่างจำกัดเนี่ย คือคุณจะ ให้จำในสิ่งที่คำนวณออกมาแล้วด้วย แล้วก็คุณก็จะเอาพื้นที่ space เนี่ยครับ นะเอาไปคิดคำนวณใหม่ด้วยนะครับอันเนี้ย เวลาคุณพยายามจะจำอะไรไว้ตรงนั้นนะฮะโดยที่เราไม่ทดเลขออกมาก่อนเนี่ย เราไปคิดต่อนะครับนะพยายามจะพล็อตทุกอย่างในหัวเนี่ยคือ space นะพื้นที่ในการที่จะคิดคำนวณเนี่ยมันลดลงไปเรื่อยๆครับลดลงไปเรื่อยๆฉะนั้นมันมันจะขาดความละเอียดรอบคอบ ถึงแม้ว่าเราจะรู้เรียนรู้นะครับว่ามันมีเทคนิคอะไรบ้างมันควรจะเป็นอะไรยังไงนะครับพอถึงเวลาเราไปเขียนสดเนี่ยฮะ ลืมหมดเลย นะครับเพราะว่าพื้นที่ที่เราจะนึกถึงไอ้สิ่งเหล่านั้นเทคนิคเหล่านั้นหลักการเหล่านั้นเนี่ย มันไม่มีนะครับมันไม่มีฉะนั้นมันก็เลยออกมาไม่ดีนะครับอันนี้ก็คือส่วนตัวผมนะโดยประสบการณ์นะครับที่ผมมาแชร์ให้ฟังนะก็ลองดูนะครับ Snowflake นะเทคนิคนะฮะที่คล้ายคลึงนะครับนะผมก็ทดสอบดูแล้วมีประมาณนี้นะครับ